สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาคุยกันเรื่องเอกสารฉบับหนึ่งนะคะ ที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งนักวิชาการเกษตร ในระบบราชการไทยเรานี่แหละค่ะ คือมันเหมือนเป็นแผนผังเส้นทางอาชีพเลยนะคะ ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการไปจนถึงระดับเชี่ยวชาญ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาสกัดแก่นสำคัญกันดูค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วตำแหน่งนี้เขาทำอะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญยังไง แล้วต้องรู้ต้องเก่งด้านไหนบ้าง
ครับอืมเอกสารนี้ก็ชี้ชัดเลยนะครับว่าหลักๆเลยก็คือการทำงานเชิงวิชาการเกษตรนั่นแหละครับ ตั้งแต่การศึกษาค้นคว้าทดลองหรือว่าวิเคราะห์วิจัยต่างๆนะครับ เช่นเรื่องปรับปรุงพันธุ์พืชศัตรูพืช การวิเคราะห์ดิน แล้วก็รวมไปถึงการให้คำปรึกษาแนะนำเอ่อกับเกษตรกรหรือคนที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
โห ฟังดูขอบเขตงานนี่กว้างมากเลยนะคะ คือมีตั้งแต่ลงมือทำในแลบในแปลง ไปจนถึงการวางแผนหรือว่าประสานงานเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ แล้วเอ่อความรับผิดชอบเนี่ยก็จะซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามระดับตำแหน่ง อย่างระดับปฏิบัติการก็จะเน้นทำงานพื้นฐานก่อนทำตามแนวทางมีคนคอยกำกับดูแลอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
เศษหรือเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ อันเนี้ยต้องใช้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่สูงขึ้นละ แล้วก็จะมีบทบาทในการเอ่อกำหนดทิศทางกำหนดนโยบายมากขึ้นด้วย อย่างการจะเลื่อนจากปฏิบัติการไปชำนาญการนี่ ก็ต้องมีประสบการณ์ทำงานตามที่กพเขากำหนดไว้ครับ
ค่ะ ในเอกสารก็มีพูดถึงหน้าที่เฉพาะที่น่าสนใจนะคะ อย่างเรื่องพัฒนาพันธุ์พืช ปุ๋ย วัตถุมีพิษต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตรก็มีนะคะ รวมถึงการให้บริการวิชาการอย่างวินิจฉัยศัตรูพืช หรือถ่ายทอดเทคโนโลยี
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลย คือมันไม่ใช่แค่ทดลองในห้องแลบเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเอาความรู้ไปแก้ปัญหาจริง ๆ ให้กับภาคเกษตร เช่น พัฒนาพันธุ์พืชที่มันทนต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป หรือหาวิธีจัดการศัตรูพืชที่เอ่อปลอดภัยขึ้น ลดการใช้สารเคมี แล้วก็มีงานบริการวิชาการด้วยนะครับ อย่างที่บอกไป วินิจฉัยโรคพืชให้ชาวบ้าน หรือเอาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ไปสอนเขา
อืม ฟังดูแล้วความรู้ที่ต้องมีนี่ เอ่อ ไม่ใช่แค่เรื่องการเกษตรโดยตรงอย่างเดียวแล้วสิคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือนอกจากความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การเกษตรเพียวๆแล้วเนี่ย ในมาตรฐานนี้ยังบอกว่าต้องรู้เรื่องกฎหมายหรือระเบียบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบปุ๋ย หรือว่าพรบวัตถุอันตรายอะไรพวกนี้
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย รวมถึงความรู้ด้านการบริหารจัดการ การวางแผนโครงการ แล้วก็ทักษะอื่น ๆ ที่สำคัญ อย่างการจัดการข้อมูล การประสานงาน หรือการสื่อสารถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นเข้าใจง่าย
แปลว่านักวิชาการเกษตรสมัยนี้ต้องเป็นทั้งนักวิทย์ นักปฏิบัติ แล้วก็นักจัดการด้วยในคนเดียวกันเลยเหรอคะเนี่ย
ๆ เอออาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ คือต้องรู้ลึกในสาขาตัวเองนะ แต่ก็ต้องมีทักษะรอบด้านด้วย เพื่อที่จะประสานงานสื่อสาร แล้วก็นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริง ๆ ในวงกว้างได้ ซึ่งแน่นอนว่าพื้นฐานสำคัญก็คือ คุณวุฒิการศึกษาที่กพรับรอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปริญญาตรีหรือสูงกว่าในสาขาเกษตรศาสตร์ หรือสาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น เทคโนโลยีชีวภาพ วิทยาศาสตร์ชีวภาพอะไรแบบนี้ครับ
แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี่มันไปเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ของการพัฒนาเกษตรของไทยยังไงบ้างคะ
ครับ ตำแหน่งนี้ก็เหมือนเป็นเอ่อฟันเฟืองตัวสำคัญเลยนะครับ ในการขับเคลื่อนภาคเกษตรของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร ให้เราแข่งขันในตลาดโลกได้ หรือเรื่องความมั่นคงทางอาหาร การทำให้เกษตรกรเข้าถึง แล้วก็ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ ๆ ได้จริง ซึ่งนอกจากความรู้ความสามารถทางเทคนิคแล้วเนี่ย ในเอกสารก็ยังเน้นเรื่องสมรรถนะหลักที่ข้าราชการทุกคนต้องมีด้วย
ค่ะ สมรรถนะหลักอย่างเช่น
ก็อย่างเช่นการมุ่งผลสัมฤทธิ์ การบริการที่ดี จริยธรรม แล้วก็การทำงานเป็นทีมครับ พวกนี้จำเป็นมากเลยในการที่จะผลักดันงานใหญ่ ๆ ให้สำเร็จตามเป้าหมายระดับประเทศได้
อืม สรุปก็คือ นักวิชาการเกษตรนี่ไม่ใช่แค่คนที่เก่งเรื่องปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะคะ แต่เป็นเหมือนคนที่เชื่อมเอาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นโยบาย แล้วก็การปฏิบัติงานจริง ๆ ในพื้นที่เนี่ยเข้ามาไว้ด้วยกัน โดยที่ความรับผิดชอบ ความคาดหวังมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อย ๆ ตามระดับตำแหน่ง
แปลงสภาพภูมิอากาศที่มันก็ดูจะแรงขึ้นทุกวันทุกวัน ความต้องการอาหารของคนที่เพิ่มขึ้น หรือว่าเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ เกษตรอัจฉริยะที่มันไปเร็วมาก ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าอีกสักสิบปีข้างหน้าเนี่ยทักษะหรือความรู้แบบไหนที่นักวิชาการเกษตรไทยเรา ควรจะต้องเน้นเป็นพิเศษ เพื่อที่เราจะรับมือกับความท้าทายพวกนี้ แล้วก็เอ่อนำพาภาคเกษตรของไทยให้ก้าวต่อไปได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ